ต่อไปข้อที่ สามสิบห้า นะครับ น้องลองอ่านโจทย์ก่อนนะครับ มันเป็นเรื่องของอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะ ทีนี้มันเป็นเรื่องของนี่ครับ ปัจจัยนะฮะ ปัจจัยที่มีผล ต่ออัตรา นะครับ ปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี ว่าจะเกิดเร็วหรือเกิดช้า มันมีด้วยกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอ่ะข้อหนึ่งก่อนนะฮะ ข้อหนึ่งก็คือธรรมชาติ สารตั้งต้นนะครับ ธรรมชาติของสตตแล้วกัน สารตั้งต้นหมายความว่าสารตั้งต้นแต่ละตัวเนี่ยมันก็เกิดปฏิกิริยาเร็วช้าเนี่ยแตกต่างกันนะครับ นี่คือปัจจัยข้อแรก ปัจจัยข้อที่สองเนี่ยก็คือพื้นที่ผิว นะครับ พื้นที่ผิวเนี่ยถ้าพื้นที่ผิวมากเนี่ยก็จะเกิดเร็ว พื้นที่ผิวน้อยก็จะเกิดช้า พื้นที่ผิวเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่เขียนให้ต่อนะ ถ้ามากเนี่ย ก็จะเร็ว ถ้าน้อย ก็จะเป็นไง ช้า แล้วพื้นที่ผิวมากกับน้อยต่างกันยังไง อ่ะน้องครับ ถ้าน้องมีกระดาษหนึ่งแผ่น นะครับ กับกระดาษแผ่นเดิมแต่จะตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้เรียกว่าพื้นที่ผิวน้อย นะครับ พื้นที่ผิวน้อย แต่แบบนี้เรียกว่าพื้นที่ ผิวมาก อ่ะบางคนงง เอ้า มึงชิ้นเล็กมึงมากได้ไงน้องครับ คำว่าพื้นที่ผิวเนี่ยนะครับ น้องดูอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่า เป็นแผ่นเต็มๆเนี่ย พื้นที่ผิวที่เข้าทำปฏิกิริยาคือขอบตรงนี้ โอเคอะแต่ถ้าน้องบดให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ย ถามว่าขอบตรงนี้ยังมีอยู่ไหม ยังมีอยู่เท่าเดิมเลยถูกไหมฮะ ไม่ได้หายไปไหนใช่ไหม แต่น้องเห็นพื้นที่ผิวที่เพิ่มเข้ามาไหม มันคือตรงเนี้ย ตรงเนี้ยที่มันเพิ่มเข้ามา เห็นปะ ทำให้พื้นที่ผิวมันเป็นไงขึ้น มากขึ้นนะครับดังนั้นการทำเป็นชิ้นเล็กๆ คือการทำให้พื้นที่ผิวมากนั่นเอง ก็จะทำให้มันเกิดเป็นไงขึ้น เร็วขึ้นนะครับ ต่อไปนะ สามนะครับ ก็คือความ เข้มข้น นะครับ ความเข้มข้น เข้มข้นมากก็เกิดเร็วนะฮะ เข้มข้นน้อยก็เกิดเกิดช้า โอเคไหม สี่นะครับ ก็คืออุณ อุณหภูมิ อุณหภูมิสูงก็เกิดเร็ว อุณหภูมิต่ำก็เกิดช้า น้องนึกถึงหน้าร้อนนะ ทำไมหน้าร้อนอาหารเสียเร็วอ่ะ เพราะการที่อาหารเสียหรืออาหารบูดมันคือการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ หน้าร้อนอุณหภูมิมันสูงใช่ไหม อาหารก็เสียเร็ว อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็เร็วไง เออ โอเคอะ แล้วก็ห้านะครับ ก็คือตัวเร่งปฏิกิริยา อ่า ชื่อก็บอกแล้วฮะ ตัวเร่งปฏิกิริยาแปลว่ามันเร่งปฏิกิริยาให้เกิดปฏิกิริยาขึ้น เร็วขึ้นนะครับ โอเค เอาล่ะ ทีนี้มาดูนะครับ เขาถามว่าการทดลองในข้อใดนะครับ จะทำให้อัตราการเกิดไฮโดรเจนลดลง อ่า อัตราการเกิดลดลงนะ แปลว่าเกิดเป็นไงลงฮะ เกิดช้าลง เกิดช้าลงอ่าอันไหนเกิดช้าลง ข้อหนึ่งบอกว่าทำปฏิกิริยาที่สามสิบห้าองศาเซลเซียสตอนแรกเนี่ยทำปฏิกิริยาที่ยี่สิบห้า แล้วน้องเพิ่มมาที่อุณหภูมิสามสิบห้าแปลว่าอุณหภูมิสูงขึ้นใช่ไหมอุณหภูมิสูงขึ้นต้องเกิดเป็นไงขึ้น มันต้องเกิดเร็วขึ้นสิถูกไหมฮะแต่เขาต้องการให้เกิดช้าเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งไม่ใช่ โอเค ต่อไปนะ ข้อสองบอกว่าเติมน้ำน้องคำว่าเติมน้ำลงไปอ่ะเติมน้ำลงไปในสารละลายเนี่ยสารละลายกรดซัลฟูริกตอนแรกของน้องเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ปริมาตรยี่สิบแล้วน้องเติมไปอีกสิบแปลว่าอะไรน้องนึกถึงเวลาน้องกินน้ำหวานแหมกินไปปุ๊บหวานชิบหายทำไง น้องเติมน้ำถูกไหมฮะการเติมน้ำลงไปคือการเจืออะไรลูก เจือจาง นะครับการเติมน้ำคือการเจือจางการเจือจางคือการลดความเข้มข้น แปลว่าถ้าความเข้มข้นลดลงมันก็จะเกิดช้าลงถูกไหมฮะ ใช่ไหมถ้าความไอ้ตรงเนี้ยความเข้มข้นถ้ามากเนี่ยก็เร็ว ใช่ไหมฮะถ้าน้อยก็เป็นไง น้อยก็ช้า อุณหภูมิก็เหมือนกันถ้าสูงก็เป็นไงฮะ ก็เร็ว ถ้าต่ำก็ต่ำก็ช้า นะครับอ่าน้องก็จำไว้ นั้นการเติมน้ำคือการเจือจาง เจือจางคือไปลดความเข้มข้นลดความเข้มข้นแปลว่าทำให้ความเข้มข้นน้อยความเข้มข้นน้อยเกิดเป็นไงก็เกิดช้าฮะดังนั้นข้อนี้แหละถูกแล้ว โอเคอะส่วนข้อสามเนี่ยผิดยังไงเขาใช้กฎความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่งสอง แต่ตอนแรกมัน ศูนย์จุดหนึ่ง เห็นไหม ศูนย์จุดหนึ่งสอง แปลว่ามันเข้มข้นขึ้น เข้มข้นขึ้นแปลว่าต้องเกิดเร็วขึ้นไงอันนี้ก็ไม่ได้ถูกไหมฮะต่อไปข้อสี่เนี่ยน้องครับเขาใช้คำว่าผง ตอนแรกโลหะอลูมิเนียมเป็นแผ่นเป็นแผ่นนึกถึงแบบนี้แต่พอเป็นผงนึกถึงแบบนี้แสดงว่าการใช้ผงเป็นการเพิ่ม เป็นการเพิ่มพื้นที่อะไร พื้นที่ผิวการเพิ่มพื้นที่ผิวต้องเกิดเร็วดิไม่ได้เกิดช้านะครับดังนั้นข้อเดียวที่ทำให้เกิดช้าคือข้อไหนฮะ ข้อสองนะฮะโอเคเนาะจบเรียบร้อยนะครับ